สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันก่อนนึ่งฟักทองวันนี้นึ่งข้าวโพดอีกแล้วนะคะพี่ทิพย์ก็ไม่มีอะไรทำนะคะ ก็มานึ่งข้าวโพดนะคะข้าวโพดนี้ของฟรีนะคะเขาให้มา เจ้าของบ้านเช่านะคะใจดีนะให้มา3ฝัก เอามานึ่งนะคะข้าวโพดเขามาจากสวนนะคะ ก็พี่ทิพย์ไม่ต้มนะคะใช้วิธีการนึ่งเหมือนที่บ้านเกิดนะคะ บ้านเกิดพี่ทิพย์ก็จะประมาณนี้เนาะจะไม่นึ่งจะไม่ต้มข้าวโพดนะคะเพราะว่าการต้มข้าวโพดจะทำให้มันจืดนะคะรสชาติมันจะจืดลงแล้วก็ พี่ทิพย์ก็เอามานึ่งเอานะคะ ได้มาสามฝักอุ้ยร้อน หาไม่มีตัวหนีบ จะ กลับมันเนาะ น่าจะเกือบสุกแล้วนึ่งไปสักพักแล้วค่ะ แต่นะ ก็เดี๋ยวคือเขาไม่มีเวลานึ่งเขาเลยมาให้เราเลยนะ เดี๋ยวมานึ่งกินกัน แวะมาชิมมาทาน กับพี่ทิพย์นะคะ จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะเพราะว่าช่วงนี้ยังไม่มี อุปกรณ์ทำครัวนะคะได้เตาแก๊สมาแล้วแต่ก็ยังไม่มีเตาไม่มีกระทะไม่มีหม้อไม่มีอะไรนะคะ เอาไว้ ได้ตังค์มาซื้อหม้อก่อนนะคะก็ค่อยๆซื้อทีละอย่างละอย่าง ก็ เนี่ยค่ะ ดูดิ มัน ที่ไม่มีอะไรนะเขาเรียกว่าไม่มีที่หนีบ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้น่าจะสุก ที่จะนึ่งอีกสักพักหนึ่งเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสีสันมันจะเป็นยังไงนะเป็นข้าวโพดไทยหรือข้าวโพดข้าวเหนียวไม่รู้เนาะ ฝากด้วยนะคะฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พี่ทิพย์ด้วยนะคะช่วงนี้ก็ดูคลิป อย่างฉุกละหุกไปก่อนขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะเดี๋ยวจะมาถ่ายตอนแกะให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง ขอบคุณค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆก็สุกแล้วนะคะก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือ ไอ้นั่นมันนะคะ นี่ค่ะเป็นข้าวโพดเหลืองนะคะนึ่งนานพอสมควรนะคะ ก็สุกแล้ว ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม ก็มีคลิปดีๆอะไรต่อไปถ้าได้ทำครัวก็จะเอามาถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ชม ต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์ให้ที่ทิพย์ด้วยนะคะกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ